สวัสดีนะทุกท่านตอนนี้ก็ เรียบร้อยหมดแล้วนะเรื่องไฟฟ้านะฮะ ที่ดิบติดติดดับก็คือ นะครับไฟตกนะครับบ้านคุณพ่อใช้สายไฟเล็กนะปัญหาก็เลยเป็นไฟตก
ปกติจะมีแต่ดาวตก
อืมฮึคุณพ่อก็ ไปทำผ้าม่านเฮ้ย มีที่มัดด้วยตรงนั้นใช่ไหม
อืม
ตรงมุม เดี๋ยวเราเก็บเครื่องไม้เครื่องมือสายไฟเราเอากลับไปก่อน
อือฮึ
จบแล้ว
ครับผม
มา แล้วแล้วนะคุณพ่อ เก็บไป ล้างเครื่องมือเรา อะไรนี่ อุปกรณ์ก่อนบอก น็อตเนอะ เอาน็อตเอาอะไรเรากลับไป
ใช่ ปกติคนอื่นเลยจะไม่ติด
มีอย่างแรกนี่เนาะอืม เก็บเล็กที่
อันนี้ต้องแกะออกนะพ่อนี่
เอง
หลอดไฟชั่วคราวพ่อนี่
ไป
หลอดไฟชั่วคราว
เอา
นี่บันไดนี่ที่แกะมา
เสร็จฮะ
มันหลอดไฟชั่วคราว
พ่อเอาหลอดไฟชั่วคราวลง
ไหนอะ ไหนอ๋อนี่เหรอ อ๋อพอเอาเอาลง เอาลงหลอดไฟชั่วคราว
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
มีหลอดไฟค้างคืนแล้วเฮ้ยไม่ใช่
เท่าไหร่หลอดเรา
<laughs> คนละอย่างกัน
อ้าวเหรอ
เออ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
อืมตามมาชั่วคราวกันมาเชียว
ไอพอใช้บันดาว
หลอดไฟหลอดไฟ
เก็บเครื่องไม้เครื่องมือกันเนาะ โอ้ไอ้หนู
จ้ะ
ใส่ล้างให้หน่อยใส่ไปเดี๋ยวพ่อก็จะ อ่า
ของเต็มรถแล้ว
ฮะ
ของเต็มรถแล้ว
เอาเหรอ
น่าจะเอาไว้มืดหรือเปล่า
เนี่ย
อืม
ทีนี้พ่อกวาดเนาะ
นั่นน่ะ
โอ้โห
กวาดกวาดกวาดปูเสือพ่อ
ตอนนี้ของขึ้น ขึ้นเต็มรถแล้วเอาเอาเอาลังอีกเนี่ยใส่ไปหน่อย
ใส่รถเจ้า
นี่นี่รถนี่
ทีนี้พ่อจะมีแล้วนะ
รูไหนรู
ตอนนี้เต็มอัตราศึกแล้วนะฮะรถ เออข้างบนนะ
พอเรามา
ผมเก็บอุปกรณ์ก่อน ว่าตัวผมเนี่ย
หืม
เยอะมากเลย
โอ้โดนตีเพราะจังเลย ฮิวฮิวฮิวอ้าวทุกท่านก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรีวิวก่อนนะฮะก่อนกลับขอรีวิวก่อนนะครับว่า วันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะก็ ผ้าม่านนะฮะดูผ้าม่านด้านนอกนะฮะสวยงามฮะทุกท่าน ผ้าม่านก็ทำการติดติดตั้งแล้ว
มันไม่ได้
ไม่ได้เหรอเก็บไว้ก่อนก็ได้ทางงานไว้ในห้องก่อนก็ได้งั้นพรุ่งนี้เราค่อยมาเอา
อุ้ยอุ้ยเก่งเป้าแตกอุ้ย
อ๋อแล้วก็ประตูนะฮะคุณพ่อก็ได้ทำการทา เชลเล็กแล้ว
ไปกันแล้ว
ชะเล็ก
ใช่
เงาแวบนะฮะทุกท่าน สวยงามแล้วก็ป้องกันราป้องกันฝนเรียบร้อยเนาะ ไฟสวิตช์ด้านหน้า ติดนี่นะครับ ห้องนี้ก็ติดผ้าม่านเรียบร้อยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมพาไปสรุปงานวันนี้เนาะ แล้วก็ระบบไฟนะครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่ต้องเปิดทีละหลอดนะฮะไฟไม่พอนะทุกท่าน ปลั๊กเลิกก็ใช้ได้นะครับ อ่ะติดตั้งตู้
นี่ตัวไหนยังไม่ติดบ้าง
ก็ฮะ
ติดไปแล้ว
เนี่ยหมดแล้วนี่นี่เห็นไหม
โอ้โหสว่างเลย
ผ้าม่านก็ติดแล้วนี่ นะ เรียบร้อยนะห้องนี้เฮ้ยอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝาเล็กๆเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
ลืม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 
นั่นไง
นี่นี่นี่เฮ้ดีนะที่เข้ามาดู อ่ะตัวเรือฝาตรงนี้
มันอยู่ไหนละกล่องอ่ะ
ตัวเดียว ใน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 กล่องเมื่อกี้นี่
อยู่ห้องไหนล่ะ
อันนี้ติดอันนี้ลืมปิดฮะท่านเอามาปิดก็จบแล้วนะครับ
มันอยู่ไหนล่ะบัดนี้
ลังเอิร์ธเอาไปใส่แล้วเมื่อกี้
ฝั่งนี้หรือเปล่า
นี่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  อ่ะแล้วก็ผ้าม่านห้องนี้ก็ติดแล้วนะฮะ นี่ผ้าม่านไฟก็มีนะครับระบบไฟก็มี เช็ค เช็คนี่นะมีนะฮะทุกท่านแต่ว่าอย่าเปิดนานเดี๋ยวไฟตก ส่วนด้านหลังก็
แบบเลี่ยงบ่
ฮะ
แบบเลี่ยงบ่
เออเออลองนั่นแหละลองปิดเบิ้ง ตรงนี้ก็ทุกท่านมาดูอะไรนี่ ชั้นวางเครื่องปรุงนะครับนี่ นะ ชั้นวางเครื่องปรุงก็มีนะฮะ นี่แล้วก็ ไอ้นี่ด้วย ที่บังเตา ที่บังไฟนะครับ สามารถ ป้องกัน ลมแล้วก็ยกไปยกมาได้นะฮะทุกท่าน อ่ะแล้วก็อะไรอีกอ่าฮะ
ผมไม่กล้าทำผมย่าน
ปิดฝาเข้าไปเลย
ไหน
นี่สายไฟเราเราต้องเก็บ
พี่
ไปใช้งานหน้านะฮะ
น้องย่าน
ไฟห้องน้ำ ไฟห้องครัวนะเดี๋ยวผมเทสให้ดู
นี่ได้
อ่านี่ครับอันนี้โอเค
เฮ้ยมันเข้าไปนะ
แล้วก็ห้องน้ำ ครับ
ย่าน
เทส น้ำไหลไฟสว่าง นาน ท่าน บ้านหลังนี้ perfect สุดแสนจะ perfect มาอ้าวคุณเอาไปเหรอ เอาใส่ไฟ
ย่านมากเลยเมื่อกี้เนี่ยข้างใน
ไหน โอ้โห โอเคมาเดี๋ยวผมต้องไป
คุณไปดูคุณไปดูเอาว่าแบบพวกเราสองคนร่วมมือกันกว่าจะติดมันได้เนี่ยมันยากแค่ไหน
ได้ยัง
เดี๋ยวแล้ว
อ้าวพอดีแล้วนี่ เอิร์ธกาวเก่งจังเลย
ว้าวผมแค่จับเก้าอี้เองนะ
อ่ะเออทำอะไรก็มีส่วนร่วมทั้งนั้นแหละ เอาเอาพี่ออกมา
เก้าอี้ออกมา
อ่ะผมรีวิวต่อนะครับก็ อ่ามีมีกรล็อกด้วยนะฮะตรงนี้ นี่มีกรล็อกด้วยนะครับสำหรับประตูเลื่อน อ่าตรงนี้เนาะ ฟับ นี่โอ้
อ้าวไม่ได้หันมาทางนี้บอก
ผมว่า perfect ที่สุดแล้วนะครับ นะบ้านหลังนี้เราภูมิใจ นำเสนอมากเลยนะทุกท่าน นะภูมิใจแล้วก็เป็นความภูมิใจของ ทุกๆทุกฝ่ายทุกคนเลยนะทั้งผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน ทีมงานทุกคนนะฮะ ทำให้ ครอบครัวแม่แรดได้บ้าน ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับที่เราจะสามารถทำให้ได้เนาะ นะครับก็ ยินดีกับครอบครัวแม่แรดนะครับที่ ได้มีบ้านที่อบอุ่น สวยงามนะครับไม่แพ้ใครเลยแหละนะครับในในชุมชนเนี่ยในบ้านเนี่ยนะ ถือว่าเป็น เป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบ เลยก็ว่าได้เนาะ นะครับขอบพระคุณจริงๆนะฮะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทุกฝ่ายเลย นี่ยังเหลืออีกนะฮะรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งอาจจะ พรุ่งนี้อาจจะมีมาเซอร์ไพรส์อะไรกันอีกเยอะแยะนะฮะแต่วันนี้คืองานหลักๆเรา ออกมาเป็นบ้านเรียบร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเข้ามาอยู่มานอน หรือมาทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับในบ้านหลังนี้นะครับแล้วแต่คุณแม่เนาะจะมาหุงข้าวจะมานอนหลับจะมา กินข้าวจะมาทำการบ้านเด็กๆจะมาอะไรได้หมดแล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าทีมงานเราได้ถอนตัวออก จากบ้านหลังนี้แล้วก็ให้ ครอบครัวของคุณแม่เขาได้ทำการนะครับเข้าไปอยู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนปีใหม่ ทันตามที่เราวางเป้าหมายไว้แบบ เต็มที่เลยทุกท่านโอ้สุดยอดนะฮะสุดยอดวันนี้ก็เร่งกันเต็มที่เลยนะฮะ สุดยอดสุดยอดนะ ขอบพระคุณทุกฝ่ายจริงๆฮะขอบพระคุณมากๆเลยขอให้บุญกุศลนะครับที่ทำในครั้งนี้ถึงทุกๆท่านเลยนะฮะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเรารวมถึงทีมงานทุกๆคนนะครับขอให้บุญกุศลหนุนนำนะครับพบพาแต่สิ่งดีๆหลังจากปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีขอให้หมดไปจากปีนี้นะครับ
ตอนนี้คนลุกเลย
ใช่
สาธุครับผมสวัสดีครับ
ขนลุกเลยครับ
คนลุกเลยคำอวยพร